คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยวันนี้เราก็มีข่าวดีของกองทัพยูเครน ซึ่งพวกเขานั้นสามารถขับไล่ทหารรัสเซียออกจากพื้นที่สำคัญได้ โดยพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็จะเป็นพื้นที่ใกล้ๆกับเมือง Terny และถึงแม้ว่าจริงๆแล้วยูเครนอาจจะไม่ได้ขับไล่ทหารรัสเซียออกไปได้ทั้งหมด แต่ว่ายูเครนก็ยังคงสามารถยึดพื้นที่กลับคืนมาได้มากพอสมควรเลยครับโดยจุดที่ทหารยูเครนสามารถยึดกลับมาได้ลึกที่สุดก็คือประมาณ สอง กิโลเมตร และแน่นอนเหลือเกินว่าการที่ยูเครนจะสามารถขับไล่ทหารรัสเซียออกจากแนวสนามเพลาะไปได้นั้น มันก็เป็นงานที่ยากและเสี่ยงอันตรายเป็นอย่างมาก เพราะว่าจุดที่รัสเซียยึดอยู่มันเป็นเนินสูงคม เป็นจุดที่รัสเซียได้เปรียบยูเครนมากเลยครับ ทั้งนี้แอดมินก็คาดว่าการบุกของยูเครนพวกเขาน่าจะใช้กำลังมากกว่าปกติ หรืออาจจะมีการสนับสนุนอะไรบางอย่างที่มีความพิเศษ พวกเขาจึงสามารถประสบผลสำเร็จได้ และหากเราจะลองสังเกตดีๆ การที่ยูเครนจะสามารถตีโต้ตอบกลับได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะสามารถเกิดขึ้นง่ายๆ ที่ผ่านมากองทัพรัสเซียมีแต้มต่อกองทัพยูเครนมาโดยตลอด สิ่งนี้บ่งบอกเราได้เป็นอย่างดีแล้วว่ายูเครนอาจจะได้อาวุธอะไรบางอย่างมามากพอ หรืออาจจะมีการสนับสนุนอุปกรณ์ที่สำคัญอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ขีดความสามารถในการรุกของยูเครนดีขึ้น และในอนาคตแอดมินก็ทำนายว่ารัสเซียจะยิ่งมีความยากลำบากในการรบเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ และเพราะอะไรมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าในช่วงแรกนั้นกองทัพรัสเซียก็มีความเหนือกว่าในด้านการใช้กำลังทางอากาศมากกว่ายูเครนเป็นอย่างมากครับ พวกเขามีเครื่องบินรบมากกว่ายูเครน และเครื่องบินรบของพวกเขาก็ยังเป็นรุ่นใหม่ โดยที่เครื่องบินรบของกองทัพอากาศยูเครนแทบที่จะไม่สามารถต่อกรกับเครื่องบินของรัสเซียได้เลย นอกจากนี้รัสเซียยังได้ทำการติดปีกให้กับระเบิดทำให้พวกเขานั้นมีระยะการโจมตีที่เพิ่มขึ้น ส่วนในช่วงที่ยูเครนกำลังขาดแคลนระบบป้องกันภัยทางอากาศ ในช่วงนั้นรัสเซียก็ได้ใช้จังหวะนี้ในการรุกคืบยึดเมืองสำคัญไปจากยูเครน นั่นก็คือบริเวณพื้นที่ของเมืองอาฟดีอิฟกาครับ อย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้ยูเครนก็เริ่มที่จะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มากขึ้น โดยเฉพาะขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศแบบแพทริออตซึ่งพวกมันนั้นมีผลงานการสอยเครื่องบินรบแบบซู สามสิบสี่ ของกองทัพรัสเซียมาไม่น้อยเช่นกันครับ นอกจากนี้ทางการของยูเครนยังใช้โดรนที่ผลิตเองภายในประเทศทำการโจมตีสนามบินต่างๆของรัสเซีย ซึ่งก็ปรากฏผลว่าดีเกินคาด ทำให้กองทัพรัสเซียนั้นสูญเสียเครื่องบินรบไปไม่น้อยเช่นกัน และในอนาคตนะครับคุณผู้ชม หากว่ากองทัพอากาศยูเครนได้รับมอบเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก และเครื่องบินควบคุมและแจ้งเตือนภัยทางอากาศล่วงหน้าแบบซาบสามสี่ศูนย์เข้ามาปฏิบัติการในยูเครน สิ่งนี้ยิ่งจะทำให้ความห่างชั้นในการใช้กำลังทางอากาศของรัสเซียนั้นจะแคบลงเรื่อยๆครับ นอกจากนี้การรบทางภาคพื้นดิน ยูเครนก็มีลูกยาวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะขีปนาวุธระยะไกล พวกเขานั้นได้มุ่งเป้าไปที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซีย และเรดาร์ภาคพื้นดินของรัสเซียนะครับ สิ่งนี้ก็เปรียบเสมือนการปิดตารัสเซีย ไม่ให้รัสเซียนั้นสามารถมองเห็นเครื่องบินรบของยูเครนในอนาคตได้ครับ ก็ถือได้ว่ายูเครนนั้นมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาวกเข้าเรื่องการต่อสู้กันที่เมือง Terny กันต่อนะครับ ซึ่งการรบกันในจุดนี้ก็พบว่าหน่วยที่ทำการรบในพื้นที่ก็จะมีกองพลยานเกราะที่ หกสิบ และ หกสิบสาม และกองพลอาซอฟที่ สิบสอง ของยูเครน ซึ่งพวกเขานั้นก็สามารถทำการรบได้อย่างห้าวหาญในพื้นที่ของ Terny ตลอดมานะครับ หากว่าเราย้อนไปในเดือนเมษายน จะพบว่าพวกเขานั้นสามารถทำลายรถถังแบบ ที เจ็ดสิบสอง บี สาม ที แปดสิบ บี วี เอ็ม และยานเกราะแบบ บี เอ็ม พี ของกองทัพรัสเซียได้ ด้วยโดรนแบบ เอฟ พี วี และกับดักระเบิดรถถังเท่านั้นครับ โดยในช่วงนั้นกองทัพยูเครนยังคงขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่อยู่ แต่พวกเขาก็ไม่หมู ซึ่งพวกเขาก็สามารถทำการตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่น และเมื่อโอกาสของยูเครนมาถึง ยูเครนก็สามารถตีโต้ตอบกลับกองทัพรัสเซียได้เช่นกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันที่เมืองชาชีพย่ากันต่อนะครับ ซึ่งการรบกันในจุดนี้ถือว่ามีการต่อสู้กันอย่างดุเดือด ล่าสุดนั้นก็พบว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้จรวดเทอร์โมบาลิกแบบทอส หนึ่ง เอ นะครับ ยิงเข้าถล่มแนวตั้งรับของยูเครน ซึ่งยูเครนนั้นก็ได้อาศัยตึกนั่นแหละครับ เป็นแนวกำบัง อย่างไรก็ตามสภาพของเมืองชาชีพย่าณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าเหมือนเมืองผีเลยนะครับ เพราะว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้ถล่มหนักจริงๆ ซึ่งแอดมินก็คงต้องเบลอภาพเอาไว้นะครับ เพราะว่าสภาพนั้นมันดูไม่ได้เลย ซึ่งกลยุทธ์การเข้าตีของรัสเซียก็จะประมาณนี้ล่ะครับ ก็คือพวกเขาไม่ได้มีระเบิดที่มีความแม่นยำสูง หรือว่ามียุทธวิธีอะไรที่แปลกๆใหม่ๆ ในการเข้าโจมตีแนวตั้งรับของยูเครน รัสเซียนั้นจะใช้อำนาจการถล่มแบบหนักหน่วงข่มขวัญไว้ก่อน หลังจากนั้นจึงจะค่อยส่งทหารราบยานเกราะเข้ามาบุกประชิดแนวตั้งรับของยูเครนครับ อย่างไรก็ตามภาพที่ได้ปรากฏออกมานั้น การรุกเข้ามาในเขตของยูเครน ก็ยังคงไม่ประสบผลสำเร็จ ส่วนใหญ่ยานเกราะของรัสเซียที่ส่งเข้ามาชิมลาง ก็จะถูกโดรนแบบ เอฟ พี วี เข้าทำลาย หรือไม่ก็จรวดต่อต้านรถถังครับ ส่วนการรบที่วูเลดาวันนี้ก็พบว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้โจมตียูเครนเช่นกัน แต่ว่ายูเครนนั้นสามารถทำลายรถถังและยานเกราะของกองทัพรัสเซียไปได้อย่างน้อยอย่างละคันนะครับ ทั้งนี้ในภาพรวมนั้นก็ถือได้ว่ามีการปะทะกันหนักหลายจุด ส่วนการรบกันที่คาคีฟ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็ได้กล่าวว่า น่าจะเป็นการเข้าตีลวงของกองทัพรัสเซีย หรือจะเป็นแต่เพียงการสร้างแนวกันชนสำหรับบริเวณพื้นที่ของแคว้นเบลโกรดเท่านั้นครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซีย ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ทหารราบก็เสียชีวิตไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาย ยานเกราะ ยี่สิบเอ็ด คัน รถขนส่งทางการทหาร สี่สิบหก คัน รถถัง ยี่สิบสี่ คัน ปืนใหญ่สนาม หกสิบ กระบอก โดรน ห้าสิบ ลำ ระบบจรวดไหลลำกล้อง หนึ่ง ระบบ เครื่องบินรบ หนึ่ง ลำ ขีปนาวุธ ห้า ลูก และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีกหนึ่งระบบครับ ถือว่าวันนี้กองทัพรัสเซียก็ยังคงเสียหายหนักมาก โดยเฉพาะทหารราบนะครับ เสียไปพันกว่านายหลายวันติดต่อกันแล้ว ส่วนปืนใหญ่สนามวันนี้ก็ถือได้ว่า โอ พี ไปเลยนะครับ รัสเซียนั้นสูญเสียไปมากถึง หกสิบ กระบอก ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับทหารยูเครนครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวดีของยูเครนกันอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งยูเครนสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลนั้นกำลังหารือในเรื่องที่จะส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบแพทริออตจำนวน แปด ระบบไปให้ยูเครนนะครับ ซึ่งระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบแพทริออตทั้ง แปด ระบบนี้มันก็เป็นของประเทศอิสราเอล โดยอิสราเอลได้ประกาศเมื่อเดือนเมษายนว่าพวกเขาจะเลิกใช้งานระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบแพทริออตจำนวน แปด ระบบโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศชนิดนี้ อิสราเอลก็ได้ใช้งานมากว่า สามสิบ ปีแล้ว อย่างไรก็ตามอิสราเอลก็ได้มีการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของพวกเขายังคงสามารถทำงานได้อย่างปกติครับ ทั้งนี้การหารือดังกล่าวนั้นก็เกิดขึ้นหลังจากที่กองทัพรัสเซียได้ใช้ขีปนาวุธระยะไกล เข้ายิงโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนอย่างต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นความช่วยเหลือเร่งด่วนสำหรับยูเครนก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศนี่แหละครับ ส่วนทางการอิสราเอลแต่ก่อนนั้นก็มักที่จะไม่ค่อยจะช่วยเหลือยูเครนอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ แต่ว่าหลังจากที่อิสราเอลถูกฮามาสบุก ในตอนนั้นพบว่ากลุ่มฮามาสก็มีการใช้อาวุธของรัสเซีย และในบางแหล่งข่าวก็ได้บอกว่าครูฝึกชาวรัสเซียเป็นคนฝึกให้กับกลุ่มฮามาสอีกด้วย ซึ่งจุดนี้ก็อาจจะเป็นชนวนแตกหักที่ทำให้อิสราเอลนั้นตัดสินใจที่จะส่งอาวุธไปช่วยยูเครนครับ อย่างไรก็ตามแพทริออตนั้นมันก็เป็นอาวุธในเชิงรับ แอดมินก็คิดว่าอิสราเอลก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องนี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ